สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Soul Alchemy วิชาแปลธาตุดวงจิต ที่จะเปลี่ยนชีวิตธรรมดาของท่านให้กลายเป็นทองคำ ผม Grand Master Sand Soul Strategist และ Life Futurist ของท่านครับ ท่านเคยถามตัวเองไหมครับ ว่าทำไมเราเรียนหนังสือมาเป็นสิบปีทำงานหนักแทบตาย อ่านหนังสือ How to มาเป็นร้อยเล่ม แต่ทำไมชีวิตลึกๆของเรายังเต็มไปด้วยความกลัว ความกังวล และรู้สึกเหมือนขาดอะไรบางอย่างอยู่ตลอดเวลา คำตอบมันเจ็บปวดครับ เพราะพวกเราใช้ชีวิตเหมือนหุ่นยนต์ ตื่นเช้า ทำงาน กินข้าว นอน วนเวียนอยู่อย่างนี้ เหมือนหนูที่วิ่งอยู่บนจักร วิ่งเร็วแทบตาย แต่ไปไม่ถึงไหน นี่แหละครับ คือสิ่งที่ผมเรียกว่า The Matrix แห่งดวงจิตวิญญาณ ระบบที่ถูกออกแบบมาให้เราเป็นแค่ผู้เล่นตามบทบาท เราพยายามเติมเต็มความสุขจากภายนอก แต่ข้างในกลับกลวงเปล่า ท่านอาจจะเถียงว่า ผมมีความรู้นะ แต่ท่านต้องแยกให้ออกครับ ระหว่างความรู้กับปัญญาญาณ ความรู้เปรียบเหมือนแผนที่ครับ การที่ท่านมีแผนที่ยอดเขาเอเวอเรสต์อยู่ในมือ ไม่ได้แปลว่าท่านได้ไปยืนอยู่บนยอดเขานั้นจริงๆ โลกยุคนี้ไม่ได้ต้องการคนที่ท่องตำราได้เป๊ะๆ แต่โลกกำลังต้องการผู้ตื่นรู้ คนที่สามารถยืนสงบได้แม้ในวันที่พายุพัดกระหน่ำ และเปลี่ยนทุกวิกฤตที่เข้ามาให้กลายเป็นโอกาสทองคำ ในสิบบทเรียนต่อจากนี้ ผมจะไม่สอนให้ท่านจำ แต่ผมจะพาท่านไปทำ เราจะมาถอดปลั๊กออกจาก The Matrix แล้วติดตั้งระบบปฏิบัติการใหม่ของ The ราชาผู้ตื่นรู้ลงไป ผมไม่ได้มาสอนท่านแค่ตามตำรา แต่ผมมาเพื่อเขย่าดวงจิตวิญญาณในตัวท่าน ให้ตื่นรู้จากความฝัน ผม Grand Master Sand แล้วพบกันใน อี พี สอง กับความลับของจักรวาลครับ คุณกำลังเหนื่อยกับการเป็นผู้เล่นในเกมแห่งความวุ่นวายนี้อยู่ใช่ไหม เดี๋ยวก็สุข เดี๋ยวก็ทุกข์ วนเวียนไม่รู้จบ จงถอยออกมา ยกระดับจิตวิญญาณ เป็นผู้สังเกตการณ์ แล้วคุณจะมองเห็นทางออกที่คนในสนามมองไม่เห็น ผม Grand Master Sand ผู้นำแห่งดวงจิตวิญญาณยุคใหม่ พร้อมพาคุณเปลี่ยนเกมนี้ให้เป็นทองคำ ผมไม่ได้มาสอนคุณแค่ตามตำรา แต่ผมมาเพื่อเขย่าดวงจิตวิญญาณในตัวคุณ ให้ตื่นรู้จากความฝัน